ครับ อันนี้คือศิลปินแห่งชาตินะเขาบอกว่าพูดได้ถูกใจคนไทยมาก จริงเหรอ ไปฟังดูนะฮะ เอาละครับนะครับ ไปดูครับ
ปินแห่งชาติแชร์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ลองอ่านกันดู มิตรสหายคนหนึ่งถามว่า ทำไม หนึ่ง ทำไมถึงด่าแม้ว่าขายชาติ แต่กลับนิ่งเฉย ตอนที่ลุงตู่ให้จีนเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี สอง ทำไมถึงถล่มแม้ว เรื่องประชานิยม แต่ทำเป็นมองไม่เห็นที่ลุงตู่ลดแลกแจกแถม สาม ทำไมถึงปักใจเชื่อ ว่าแม้วโกงในคดีที่ดินรัชดา แต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลย เรื่องซื้ออาวุธ ส่วนต่างอุทยาน เอาบ้านในค่ายทหารไปจดทะเบียนบริษัท นาฬิกายืมเพื่อน ไมค์ทองคำ สี่ ทำไมจึงอยากตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินฝ่ายแม้ว แต่เชียร์ให้อีกฝ่ายลาออก เพื่อไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ห้า ทำไมถึงค้านโครงการ สองจุดสอง ล้านล้าน ของปูที่ได้อินฟราสตรัคเจอร์มากมาย แต่สงบเสงี่ยมกับโครงการของลุงตู่ที่แพงกว่าเป็นเท่าตัว และไม่ได้อะไรเท่ากับที่ปูจะทำ หก ทำไมถึงคิดว่าจำนำข้าวโกง แต่พอทหารไปตรวจสอบโกดัง หลังรัฐประหาร แล้วไม่พบว่ามีข้าวหาย ทุกคนก็เงียบกันหมด เจ็ด ทำไมถึงด่าฝ่ายหนึ่งว่าเป็นทุนสามาน แต่ทุกคนทำไมไม่รู้สึกอะไรเลย กับบรรดาเจ้าสัวทั้งหลาย ที่แบ่งเค้กโครงการต่างๆ สนุกสนานปากมันแผลบ แปด ทำไมถึงไล่คนเกลียดลุงตู่ให้ไปอยู่ที่อื่น แต่ตอนที่เกลียดแมวปู ทุกคนกลับทนอยู่ในกะลากันได้อย่างปกติ เก้า ทำไมฝั่งลุงตู่ถึงมีสิทธิ์ในการปฏิรูปการเมือง เขียนกฎกติกาตามที่ลุงตู่ต้องการ ทั้งๆที่ฝั่งลุงตู่ถือปืนขับรถถังเข้ามาแบบขาดความชอบธรรม สิบ ทำไมถึงด่าปูเรื่องพรบนิรโทษกรรม แต่ใบ้แดกตอนที่ลุงตู่ออกกฎหมายไม่ให้เอาผิดเผด็จการ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต สิบเอ็ด ทำไมแต่ก่อนถึงอายที่มีนายกหญิงพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงเอเชีย แต่เสือกเอ็นดูลุงตู่ที่มีปัญญาพูดกับนักท่องเที่ยวที่ชายหาดหัวหินแค่ Thank you for จุดๆๆ อะไรอะ Thank you for my country peaceful and come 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 to Thailand more of the Holland come I send Thai people come Holland สิบสอง ทำไมถึงเรียกร้องให้เงินจำนำข้าวต้องมาจากการขายข้าว แต่ไม่เรียกร้องให้เงินกู้ที่จะช่วยแก้วิกฤตการบินไทยต้องมาจากการขายตั๋วเครื่องบิน สิบสาม
นี่แหละฮะนะฮะก็ลองคิดดูคืองี้ท่านผู้ชม ผมเนี่ยอยากจะกราบ กราบเน้นอีกครั้งนะว่าผมเนี่ยไม่อยู่ฝ่ายไหนฝ่ายใดทั้งสิ้น อยากจะให้ประชาชนเนี่ย ถ้าด่านะ ด่าทั้งสองฝ่าย ใครผิดด่าเลยเราต้องอยู่ฝ่ายประชาชน เราต้องรวมพลังกัน จับตามองสสมองรัฐบาลที่เราเลือกไป ว่าทำงานดีไม่ดีถ้าไม่ดีเราสิต้องเป็นพวกกันประชาชนกบสประชาชนเสื้อแดงประชาชนสามกีบประชาชนสลิ่มต้องเป็นพวกกัน เพื่อจะรวมพลังไปอัดรัฐมนตรีไปอัดนายกไปอัดสสที่เราเลือกให้เขาทำงานในสภาแต่ถ้าเราเป็นเครื่องมือแบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วมาตีกันเองเพื่อสสเพื่อรัฐมนตรีเพื่อคนไม่กี่คนอันนี้เราหลงทางเราหลงทางฮะ ทำไมไอ้นี่ผิด อืมด่า แต่ฝ่ายตัวเองผิดไม่ด่าด่าต้องด่าทั้งสองฝ่าย อันนี้ศิลปินแห่งชาตินะ ศิลปินแห่งชาติเนี่ยท่านมองในมุมมองท่านใช้คำว่าทำไม ทำไมข้อหนึ่งข้อสองข้อสามทำไมทำไมทำไม มันถึงแตกต่างมีหลายมาตรฐาน ท่านออกมาถามและเรียกร้องคำตอบว่าทำไมทำไมนะท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะ แยกแยะให้ดีนะ ท่านอายุเยอะแล้วนะฮะท่านแยกแยะให้ดีเนี่ยนะฮะเอาลองไปฟังอีกทีนะครับ
สุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติแชร์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ลองอ่านกันดู มิตรสหายคนหนึ่งถามว่าทำไม หนึ่ง ทำไมถึงด่าแม้ว่าขายชาติแต่กลับนิ่งเฉยตอนที่ลุงตู่ให้จีนเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี สอง ทำไมถึงถล่มแม้วเรื่องประชานิยมแต่ทำเป็นมองไม่เห็นที่ลุงตู่ลดแลกแจกแถม สาม ทำไมถึงปักใจเชื่อ ว่าแม้วโกงในคดีที่ดินรัชดาแต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลยเรื่องซื้ออาวุธ ส่วนต่างอุทยานเอาบ้านในค่ายทหารไปจดทะเบียนบริษัท นาฬิกายืมเพื่อนไม่ทองคำ สี่ ทำไมจึงอยากตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินฝ่ายแม้วแต่เชียร์ให้อีกฝ่ายลาออกเพื่อไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ห้า ทำไมถึงค้านโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านของปูที่ได้อินฟราสตรัคเจอร์มากมาย แต่สงบเสงี่ยมกับโครงการของลุงตู่ที่แพงกว่าเป็นเท่าตัวและไม่ได้อะไรเท่ากับที่ปูจะทำ หก ทำไมถึงคิดว่าจำนำข้าวโกง แต่พอทหารไปตรวจสอบโกดังหลังรัฐประหารแล้วไม่พบว่ามีข้าวหายทุกคนก็เงียบกันหมด เจ็ด ทำไมถึงด่าฝ่ายหนึ่งว่าเป็นทุนสามานแต่ทุกคนทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยกับบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายที่แบ่งเค้กโครงการต่างๆสนุกสนานปากมันแผลบ แปด ทำไมถึงไล่คนเกลียดลุงตู่ให้ไปอยู่ที่อื่น แต่ตอนที่เกลียดแมวปู ทุกคนกลับทนอยู่ในกะลากันได้อย่างปกติ เก้า ทำไมฝั่งลุงตู่ถึงมีสิทธิ์ในการปฏิรูปการเมือง เขียนกฎกติกาตามที่ลุงตู่ต้องการ ทั้งๆที่ฝั่งลุงตู่ถือปืนขับรถถังเข้ามาแบบขาดความชอบธรรม สิบ ทำไมถึงด่าปูเรื่องพรบนิรโทษกรรม แต่ใบ้แดกตอนที่ลุงตู่ออกกฎหมายไม่ให้เอาผิดเผด็จการ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต สิบเอ็ด ทำไมแต่ก่อนถึงอายที่มีนายกหญิงพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงเอเชีย แต่เสือกเอ็นดูลุงตู่ที่มีปัญญาพูดกับนักท่องเที่ยวที่ชายหาดหัวหินแค่ thank you for จุดๆๆอะไรอะ thank you for my country peaceful and come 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 to Thailand more of the Holland come I send Thai people come Holland สิบสอง ทำไมถึงเรียกร้องให้เงินจำนำข้าวต้องมาจากการขายข้าว แต่ไม่เรียกร้องให้เงินกู้ที่จะช่วยแก้วิกฤตการบินไทยต้องมาจากการขายตั๋วเครื่องบิน สิบสาม
นี่นะฮะโอ้ นี่นะครับนั่น ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติท่านก็ถามแค่ว่าทำไม ไม่ด่า ทั้งสองฝ่าย ทำไมเลือกด่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อยากให้ประชาชนเนี่ยด่าก็ด่าทั้งสองฝ่ายอยากให้ประชาชนเป็นหนึ่งอันเดียวกันถึงจะถูกต้อง แล้วประเทศเนี่ยจะเจริญแต่ถ้าคนไทยแตกแยกกันแบ่งฝ่ายแบ่งพวกเป็นพวกเครื่องมือของนักการเมืองอันเนี้ยน่ากลัวครับอันนี้เราไม่พูดถึงว่าการแตกแยกนะเรากำลังพูดถึงว่าทำไมไม่รักกัน อย่าไปเดินข้างถนนอย่าไปลงถนน แล้วก็เลิกด่าเลิกเรียกกันสลิ่มเลิกเรียกกันไอ้สามกีบอะไรกันเลิกสักทีเถอะ คนไทยมันต้องรักกันคนไทยมันต้องรวมตัวรวมพลังกันชะไอ้สส ชะไอ้รัฐมนตรีที่เราเลือกเข้าไป ตามผลงานว่ามันทำงานไหมนี่แหละถ้าทำได้อย่างนี้เจริญจริงไหม แต่ถ้าไอ้มึงอ่ะนี่ไอ้มึงล่ะอะไรเงี้ยต่างคนต่างมึงล่ะมึงล่ะไม่เจริญแน่แตกแยกขาดความสามัคคีแล้วใครจะกล้ามาลงทุนในประเทศ ประชาชนจะมีเงินประชาชนจะมีทองประชาชนจะมีชีวิตที่ดีกว่าประชาชนจะได้สวัสดิการจากตรงไหนถ้าต่างชาติไม่มาลงทุนเลยไม่มีงานทำ ถ้ายังตีกันใน ในข้างถนนอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยประเทศเนี่ยเขามีสภาไว้เพื่ออะไร แล้วถ้ามีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาแต่กฎหมายกลับไปเอื้อ พอไปเอื้อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกิดความลำ เหลื่อมล้ำต่ำสูงเนี่ยอีกฝ่ายก็ต้องออกมาข้างถนนแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยทำไมคิดกันไม่ได้ว่าเฮ้ยจะเอาแต่ชนะกันเหรอแต่ประชาชนเป็นตัวกัน ชนะเราได้อะไรแต่ประชาชนยังจน หลายคนเนี่ยยังปากแข็งอยู่นะไม่จนไม่จน หลายคนยังขายขนมเปี๊ยะรวยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจน พี่เทพโพงามเนี่ยอาเทพโพงามเนี่ยจนนะแทบจะไม่มีงานเลยนะแต่ยังปากบอกไม่จนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ หรือพวกสามกีบเนี่ยออกไปทำไมไปเผา ออกแล้วออกไปเผาเขาก็ยิ่งด่าอยู่ว่าเผาเผาบ้านเผาเมืองเขาก็จะใช้มุกนี้เล่นอยู่เงี้ยก็ไปเผาอยู่นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกไปให้สู้กันในสภาสู้กันในสภา แล้วไม่ต้องมาทัวร์ลงผมนะผมเนี่ยไม่เอาด้วยเลยผมเป็นคนของประชาชนผมอยู่ฝ่ายประชาชนนะ ผมรักประชาชน ผมเกลียดการทะเลาะวิวาทอยากให้สู้กันในสภาแล้วก็แก้กฎหมายสว ที่มีสิทธิ์เลือกนายกแล้วก็แก้กฎหมายที่ไม่สามารถตรวจสอบทรัพย์สินของนายก ตรงนี้แก้เถอะครับ แล้วเลิกสักทีเถอะครับข้างถนนให้สู้กันในสภาเพื่อปากเพื่อท้องประชาชนประชาชนอัดสสประชาชนจัดการรัฐมนตรีรวมพลังกันตรงนี้ อันนี้คือฉลาด แต่ถ้าแตกแยกเมื่อไหร่นะ โอ้โหเป็นแผนของพวกนักการเมืองเลยนะ นักการเมืองมันต้องการให้แตกแยก เพื่อจะได้มีฐานเสียง แต่หารู้ไหมพอแตกแยกแล้วมันลามไปมากมายนะฮะมันลามไปมากมายลามไปธุรกิจลามไปการลงทุนลามไปถึงการเงินการทองลามไปถึงปากท้องของประชาชนดังนั้นประชาชนอย่าแตกแยกต้องรักกันได้แล้วตื่นเถอะตื่นเถอะตื่นตื่นสักที ด่าอยู่นั่นแหละไอ้นี่สลิมไอ้นั่นสามกีบไปด่าไอ้รัฐมนตรีไปด่านายกไปด่าสส ไปด่าผู้แทนราษฎรนั่นรวมพลังกันไปด่าตรงนั้นเลยครับถึงจะถูกต้อง โอ้ย